กรีน สมาร์ท เทค นะครับ ตัวนี้เป็นชุดอินเวอร์เตอร์ออฟกริดนะครับ 3,500 วัตต์ 24 โวลต์นะครับ อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ switching high volt นะครับ ตัวนี้จะประกอบลงตู้นะครับ มีเบรกเกอร์AC DC ให้ มี surge มีเบรกเกอร์แบตเตอรี่ให้นะครับ เซตนี้ก็คือลูกค้าไปต่อสายไฟเข้า ต่อสายแบตเตอรี่ก็ใช้งานได้เลยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้เริ่มต้นผมแนะนำที่ 4 แผงนะครับ อย่างไม่ได้เลยสัก 4 แผงนะครับ อนุกรมกันนะครับ อนุกรมล้วนนะครับ แบตเตอรี่เป็นระบบ 24 จะใช้ลิเธียมน้ำเจลใช้ได้นะครับ จะใช้แบตลิเธียมใช้แบตน้ำแบตเจลก็ใช้ได้นะครับ อันนี้จะมีหน้าจอดูค่าพลังงานให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ลงตู้เหล็กนะครับ เซตนี้ประกอบเพื่อที่จะง่ายต่อลูกค้าที่ไปติดตั้งใช้งานเองนะครับ ก็คือต่อฝั่ง AC กรณีที่มีไฟฟ้าร่วมก็ต่อ AC in เข้าเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ไปใช้งานก็ต่อออกตรงนี้นะครับ เป็น AC out แผงจากโซลาร์เซลล์มาก็เข้าตรงนี้นะครับ เบรกเกอร์ DC นะครับ สายแบตเตอรี่ก็เข้าตรงนี้ รุ่นนี้เป็น Switching High Volt ไม่ต่อแบตเตอรี่ก็ทำงานได้นะครับ แต่ว่าควรจะมีไฟฟ้า 2 แหล่งจ่ายกันก็คือไฟ AC นะครับ แล้วก็ไฟ DC นะครับ แต่ถ้าไปใช้กับโซล่าอย่างเดียว ถ้าอุปกรณ์ที่มันกินไฟไม่เยอะมันใช้ได้ครับ แต่ว่าถ้าอุปกรณ์ที่เรากินไฟค่อนข้างเยอะ แล้วกรณีที่แสงแดดเรามันไม่พอนะครับ อินเวอร์เตอร์มันก็จะตัดนะครับ อินเวอร์เตอร์มันจะตัดนะครับ ทางที่ดีควรจะมีแหล่งจ่าย 2 แหล่งนะครับ อันนี้เป็น hybrid off grid นะครับ 24 โวลต์ 3,500 นะครับ หรือลูกค้าจะสั่งเฉพาะอินเวอร์เตอร์ก็ได้นะครับ อันนี้มีราคาโปรโมชั่นอยู่ เฉพาะอินเวอร์เตอร์ 9,900 นะครับ รวมค่าขนส่งแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเซตนี้ประกอบลงตู้เหล็กตรงนี้มีสายมีอะไรให้ด้วยอยู่ที่ 13,900 บาท รวมขนส่งเหมือนกันนะครับ สินค้ารับประกัน 1 ปีนะครับ จากยี่ห้อ Max Sky นะครับ ประกันศูนย์ไทยนะครับ สินค้ามีปัญหาส่งมาที่ Green Smart Tech หรือจะส่งที่เข้า Max Sky เลยก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ Review เป็นแนวทางประมาณนี้นะครับ